สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราพาทุกท่านมาที่ครัวนนทบุรีนะคะนี่ค่ะ คือน้ำพริกนนทบุรีค่ะ มีน้ำพริกตาแดงนะคะน้ำพริกตาแดงน้ำพริกกุ้งนะคะแล้วก็น้ำพริกปลาสลิดค่ะ น้ำพริกแมงดาก็มีค่ะมีน้ำพริกแมงดา อืม กล่องละสี่สิบบาทแล้วก็สามกล่องร้อยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ มีให้ชมนะคะมีให้เลือกซื้อเลือกหาหลายแบบเลยอันนี้คือน้ำพริกตาแดงปลาย่างนะคะนี่ค่ะ โอ้มีแต่น่าอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆน้ำพริกมากมายเลยค่ะนี่ค่ะ ลูกค้าก็มายืนรอซื้อค่ะเนี่ยค่ะ ลูกค้าก็มายืนรอซื้อขายดีค่ะน้ำพริกนะคะ
แต่มาต้องไปยะนางก็มีนะคะ
นี่ค่ะพ่อค้านะคะใจดีแม่ค้าใจดีนะคะเนี่ยค่ะมาจากนนทบุรีเลยนะคะสินค้าโอท็อปนะคะอันนี้น้ำพริกกลางดงก็มีนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มีหน่อไม้ต้มด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมเลือกซื้อเลือก ทานได้เลยนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ครัวนนทบุรีค่ะมาจากนนทบุรีนะคะ นี่ค่ะ น้ำพริกอร่อยค่ะ น้ำพริกตาแดงนะคะไข่เค็มนะคะน้ำพริกตาแดงไข่เค็มน้ำพริกกุ้งเสียบนะคะแล้วก็ น้ำพริกกุ้งเผานะคะน้ำพริกแมงดานะคะ กล่องละสี่สิบบาทสามกล่องร้อยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ซื้อไปเก็บไว้ได้นะคะแช่ตู้เย็นไว้ได้เลยนะคะนี่ค่ะ สามกล่องร้อยกล่องเดียวสี่สิบบาทนะคะ มี ปลาดุกค่ะน้ำพริกปลาดุกนี่ค่ะมีผักมีอะไรให้ลูกค้าคอยชิมด้วยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้คือเทสค่ะเสียบนะคะ พร้อมผักนะคะนี่ค่ะ พร้อมผัก ชิมได้นะคะเนี่ยค่ะแม่ค้าเตรียมไว้ให้ลูกค้าชิมเลยค่ะมีหน่อไม้ต้มด้วยนะคะ อ่า ปลาดุก ผัดพริกขิงนะคะนี่ค่ะปลาดุกผัดพริกขิงค่ะ น่าทานทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆมานะ ค่ะตอนนี้จัดงานอยู่ที่หน้าห้างโรบินสันนะคะ ตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงวันที่สิบห้านะคะ นี่คือหน่อไม้ต้มค่ะ หน่อไม้ต้มใบยะนางค่ะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูชมนะคะ รีบมานะคะ จัดงานถึงวันที่สิบห้าจ้า แม่ค้ายิ้มหวานค่ะ แม่ค้ากับพ่อค้า ยิ้มต้อนรับลูกค้าอยู่นะคะ นี่ค่ะ น้ำพริกน่ากินมากเลยค่ะ เพื่อนๆมานะคะ มาจากนนทบุรีเอามาอ่า มาขายออกงานโอท็อปที่นี่เลยค่ะ เพื่อนๆ ก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตาม กลับมาซื้อน้ำพริกนนทบุรีนะคะ เพื่อนๆน้ำพริกน้ำพริกกลางดงนะคะ น้ำพริกตาแดง น้ำพริกแมงดานะคะ มีทุกอย่างให้เลือกนะคะ กล่องละสี่สิบบาทนะคะสามสามกล่องร้อยคลิปนี้ขอลงไลฟ์แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ